ไง
ไป คือจริงๆแล้วเราจะผ่านแต่เมื่อกี้ก็ได้ใช่ไหมเรากลัว พื้นฐานไม่แน่นใช่ไหม
อ่า
ใช่
อ๋อพื้น
เอาให้
แล้ว
ฐานไม่แน่นก็มา
ดีจนกว่าจะแน่น
พอผมทำไม่คล่อง
เดี๋ยวก็ไปเล่นคอนเสิร์ตได้ดิเอาพื้นฐานไปทำไมเนี่ย
ใช่ๆให้ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
เอาให้จำได้แบบกลับมาเสร็จก็ยังไม่ลืมอะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว วีคนี้ก็ต้องไปโชว์ตี้เขาก่อนวีคนี้ก็ต้องพาตี้เขาไปเดี๋ยวผมทำเองครับบอกเลย
อ๋อ
อืม เดี๋ยวผมออกแล้วครับ
อืม
ลองก่อน
ออกเลท
มาออกจากตี้ได้ละ
อ๋อ
อ๋อ เข้ารูเข้ารู
โอ้ไม่ต้องขยับ
2 10 6 2 10 6
รักที่มี เฮ้ยมันตีผมวะ
เหี้ยแมวกูโวยวายว่ะ วอล์ก
รวมครับ
จะออก ครับมารวม
สามสอง หนึ่ง
อ่ะ
ไหนอะ ไม่เห็น
หนึ่งหนึ่งนี่คือออกมาแล้วนะครับ
เนี่ยก็ให้แบบเล้าใจไง
เดี๋ยว
หนึ่งสอง
เอารวมใหญ่ทีเดียว
มัน
เออ
พุ่งอีกครั้งนะพุ่งอีกครั้งนะ
มัน
เออไปไปไป
มันลูกมันจะชน
อย่าลืมเข้าไปข้างในนะพี่
ครับ แอะ โอ้
เครื่องบินดีเลยครับ
หนึ่งนี่ดีเลยนานนานเมื่อกี้กูไหนวะ
เข้าแล้วนะฮะ
เครื่องบินดีเลยฮะ
65%
อืม
63%
อืม
62%
ตายแน่
ออกออกเลยออกเลย
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
มีตายแน่
61
ออกมาแล้ว
เข้าลูป
มาเร็วแล้วมาแรง ไปแล้ว
พุ่งหนึ่งสองสาม โดนัท รวมครับรวมรวม รวมรวม
รวมกันให้รวมๆหน่อยนะครับเวลาเก็บลูกบอลมันยาก
ฟอส
ใช้เวลาหน่อยนะครับไกลมาก
ไม่เป็นไรครับ
รวมครับ3 2 1
สวย
โดนัทนะ
อ้าวขาดไปสอง
ไม่เป็นไรครับมันชนแล้ว
ล้างผมด้วยนะพี่นุ
มันเข้ามา
พี่ดับเขาไหนวะ
มันเข้ามา
พี่ไม่ใช่ทางนั้นดิ
ตอนนี้เข้าไปสาม
เข้าอีกทางก็ได้
มันเข้าสองครับเดี๋ยวต้องมีก่อน
โอเคสี่คนแล้ว
สี่แล้ว
สี่แล้วนะ
36%
โอ้โหทำให้ มันเสียง
สี่
ต้องให้แบบเสียง
32
ไปแล้ว ไปแล้ว
สามโดนัทนะครับ
เข้าหลุม
เข้าหลุม
ก็ว่าทำไมมันแหลกๆหรือผิดคน
ของที่แหลกกว่าเดิมเยอะเลย เพราะตอนแรกปิด burn กับเปิด damage ตอนนี้แบบ pure ๆไม่ได้ปรับแต่งอะไรทั้งนั้น
อ้าว
โคตรแหลกเลย
เปิด BlueStacks ไปทั้งวันแล้วลืมรีเครื่อง
สองสามโดนัทนะครับ
พี่นุสีฟ้าอยู่ไหนนะ
ฟ้าอยู่10
รวบ
รวมครับมารวมมารวม
หันหลังครับ
วอล์ก
รอแป๊บนะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องรีบ
เตรียมรวมนะครับ3 2 1
โดนัท
ล้างผมได้ปะ
รอก่อนเลย เอา
เตอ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 
โอ้โหมันติดล็อกขาทางเขียว <laughs> โอเค
กูลืม
ได้ล้างยังมึงไอ้บอส
ยัง
เข้ามาแล้วนะมีสลิงอะ
โอเคล้างละ ตันครับ เก็บไปทิ้งนะจ๊ะ หันหลังครับ
เร็วเข้า10นะ
ครับ พี่นิวเข้า6ใช่ป่ะ
ใช่พี่เข้า6ตลอด
โอเคผมได้ไป2
ล้างดอกตรงกลางด่วนนะจ๊ะ
ออกมาสีเขียวไหมใครเข้าเขียวก็เข้ากลางสองมาเลย ตอนนี้ก่อน
มันเริ่มเด้งปะ
สงสัยตัวลูกกูตีพอดีมั้งก็กูเผื่อเวลาไว้แล้วนะ
รัวเลย
อันนี้ไม่ใช่แล้วไอเลือดเด้งรัว
อย่าเพิ่งรีบตีข้างในตายตรง12อ่ะ
ไม่ได้ตี ตีตัวอื่น
ใกล้หันหลังแล้วนะ
หลังท่านี้ครับหลังท่านี้เตรียมไปทิ้งนะครับหลังท่านี้ไปทิ้งนะฮะ ข้างหลังครับ
โล่ให้
เอ๊ะจริงๆผมไม่ต้องไปทิ้งเปล่าวะ
ทิ้งดีกว่า
ไม่หมายถึงว่าผมเข้าไอ้นี่ไปเลยก็ได้ไม่ใช่หรอ
มันก็ต้องไปล้างของตัวเองด้วย
ก็ต้องล้างของมึงเองตรงนั้นแหละแค่นั้นเอง
ล้างใกล้แทงด้วยครับล้างตรง12ให้หน่อยครับ
ใจเย็นเดี๋ยวไปล้างให้ ได้
แล้ว
ไม่มันไม่ตาย
จบแล้วล่ะ
ไม่ตายถูกแล้ว
กูจะตาย
เตรียมหันหลังนะครับ ท่านี้หันหลังนะครับ วอล์กได้ไหมโอเค
ทิ้งตรงนี้เลยได้ไหมไม่
โอ้โหเกือบครับ ผมมี skill ไว้ให้แล้วกัน
เอ้า
จัดการเองเลย
โอ้เก็บวงออกมาข้างนอกพอดี
เข้าใจพี่ผมเป็นบ่อย
แล้วมันคือมัน
คือ